ถ้าหากว่ารักจบลงด้วยความ
เดี๋ยวผมจะกล่อมคุณมาลัยให้เอง ขอแค่คุณหลวงอย่าฆ่าคุณมาลัยก็พอขอรับ
แล้วกูจะรู้ได้ยังไง ว่าอีมาลัยเนี่ย มันจะไม่หักหลังกู
คุณหลวงฆ่าคุณบุหงาไปแล้วคนหนึ่งยังเดือดร้อนไม่พออีกหรือขอรับ อย่าให้เรื่องมันเลวร้ายมากไปกว่านี้เลยนะขอรับคุณหลวง ขอปืนกับผมด้วยขอรับ คุณมาลัย คุณมาลัยขอรับ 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 เมื่อกี้ก็ผมให้คุณมาลัยซ่อนตัวอยู่ตรงนี้ขอรับ
ว่าไงเจอคุณมาลัยไหม
ไม่เจอเจ้าค่ะ บ่าวค้นบนตึกทุกห้องเราก็ไม่เจอเจ้าค่ะ แต่มีกระเป๋าเสื้อผ้าจัดไว้ ก็ยังวางอยู่ในห้องนะเจ้าค่ะ
กระผมกับอวน ก็ไปหาทั้งที่สวนแล้วก็ที่ท่าน้ำก็ไม่เจอขอรับ
มีเรื่องอะไรกันหรือเจ้าคะคุณหลวง
เมื่อคืน ฉันทะเลาะกับคุณมาลัยนี่ก็คงน้อยใจจนหนีไปไหนแล้วก็ไม่รู้อะ บอกบ่าวทุกคนนะช่วยกันตามหาก็แล้วกัน
เจ้าค่ะ เองสองคน เดี๋ยวข้าจะกลับขึ้นไปดูที่ห้องคุณมาลัยเผื่อเธอจะเขียนจดหมายทิ้งเอาไว้ แต่กี้นี้ข้าตกใจอะยังดูไม่ละเอียด
เดี๋ยวข้ากับอวนไปตามบ่าวที่เหลือเองนะ
รีบไปเถอะจ้ะ
คุณมาลัยเจ้าค่ะ โอ๊ย คุณมาลัย
จะเสียเวลาตามหากันทำไมก็ไม่รู้ ป่านนี้มันคงจะหนีตามผู้ชาย หรือไม่ก็คงโดนตีกระบาลหมกท้องร่องตามเพื่อนมันไปละมั้ง
จะประคุณ ใครที่มันคิดชั่ว พูดชั่ว ขอให้สิ่งชั่วๆคืนสนองมันทุกคำพูดเลยเถอะสาธุ
อีเฟืองนี่มึงกล้าแช่งกูเหรอ มึงระวังตัวไว้ให้ดีเถอะ ถ้าเกิดว่านายมึงหนีไปจริงๆ ต่อไปก็จะไม่มีใครคุ้มกะลาหัวมึงแล้ว
ถ้าข้าไม่มีนาย อย่างมากก็แค่ออกจากเรือนนี้ แต่อีพวกปากเน่าปากหนอนเนี่ย ข้าไม่รับประกันนะเว้ย ว่าจะไม่ถูกตบเลือดกบปากอะ
โอ๊ย อีเฟืองมึงชักจะกำแหงใหญ่แล้วนะมึงกลับมาให้กูตอบอยู่ดิอีเฟือง
ตามหากันทั้งคืนยันเช้าไม่หลับไม่นอน นี่ก็ร้อนใจจนทนไม่ไหวจะออกไปตามหาแม่มาลัยอีกแล้วใช่ไหม
คุณหลวงรู้อยู่แล้วจะถามกับผมทำไม
นี่
คุณลำเพย คุณลำเพยมาทำอะไรที่นี่ขอรับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ได้ที่ YouTube ช่อง 8 ค่ะ
ฉันแค่ทำสิ่งนี้ที่ใจ ต้องการเหลือแค่เธอจะยอมรับมันไป